ครับผมเรามาต่อกันที่ part 4 reading comprehension นะครับของ แนวข้อสอบครูผู้ช่วยเอกอังกฤษนะครับสำหรับในส่วนนี้จะเป็นข้อตั้งแต่ 73 ถึงข้อ 77 นะครับ ก็จะมีเป็น passage สั้นๆ มาให้ในลักษณะแบบนี้แค่2 paragraph เองนะครับ เนื้อหาเขาบอกว่า my daughter is in the cast of a theater restaurant นะครับลูกสาวของฉันเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของนักแสดงนะครับในภัตตาคารที่มีการแสดงละครเวทีด้วยนะครับ that performs mystery plays ก็คือซึ่ง restaurant เนี้ยนะครับเขาก็มีแสดงละครที่เป็นละครปริศนานะละครแบบปริศนาซ่อนเงื่อนอะไรลึกลับสืบสวนสอบสวนอะไรประมาณนั้นนะครับ While the shows are quite entertaining ในขณะที่ ละครเนี่ยก็แหมกำลังออกรสออกชาติเลยนะครับ quite entertaining the food leaves a lot to be desired นะครับ แต่ว่าอาหารเนี่ยเป็นยังไงครับ leaves a lot to be desired คำนี้นะครับหรือว่า phrase นี้นะครับเป็นสำนวนนะครับ แปลว่าขาดสาระสำคัญนะครับขาดสาระสำคัญ ทีนี้เมื่อเรามาใช้กับ the food ก็คืออาหารเนี่ยนะครับ อาหารที่ขาดสาระสำคัญก็คืออาหารที่มันไม่มีรสชาตินั่นเองนะหรืออาหารที่ไม่อร่อยนั่นเองนะครับ Near the end of the play เมื่อการละครมันใกล้จะจบนะครับ each member of the audience submits a form ก็เขาก็ให้สมาชิกใน คนดูเนี่ยนะครับ แต่ละคนเนี่ยนะครับก็ กรอกลงไปในกระดาษนะครับ ซึ่งถามว่านะครับ answering the question who do you think the murderer is and why นะครับ คุณคิดว่าใครเนี่ยเป็นฆาตกรนะครับละครมันก็จะเป็นละครปริศนาใช่ไหมมีการเสียชีวิตมีการฆาตกรรมนะครับ แล้วก็ถามว่าใครเป็นฆาตกร และก็ทำไมถึงคิดแบบนั้นนะครับ ทีนี้เขาก็มีคนหนึ่งเขาบอกว่า it must be the cook นะครับ wrote one patron patron ตัวนี้ก็คือผู้มีอุปการะคุณนะครับ ก็คือลูกค้าหรือว่าคนดูนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าน่าจะต้องเป็น พ่อครัวแน่ๆเลยนะครับ it must be the cook he tried to poison the rest of us too นะครับ พ่อครัวเนี่ย he เนี่ยในที่นี้หมายถึง the cook เนี่ยนะครับ trying to poison poison to poison ก็คือวางยาพิษนะครับ นะ the rest of us too the rest of us ก็คือพวกเราที่เหลือนะก็คือหมายถึงว่าคนดูที่ไม่เกี่ยวกับนักแสดงนะครับ ด้วยนะนี่ก็เป็นอารมณ์ขันของคนดูนะเขียนลงไปในกระดาษตอบว่าคนที่เป็นฆาตกรเนี่ยก็คือพ่อครัวนั่นเองนะครับ นอกจากจะฆ่าคนบนเวทีฆ่านักแสดงบนเวทีแล้ว ก็ยังมาฆ่าพวกเราคนดูที่เหลือด้วยนะครับ นี้เดี๋ยวเราไปดู คำถามกันนะครับ ข้อ 73 ถามว่า the expression in the cast of means นะครับ in the cast of เนี่ย means อะไรหมายความว่าอะไรนะหมายความว่า นักแสดงนะครับ เป็นหนึ่งในนักแสดงนั่นเองนะครับ อะไรที่มีคำว่านักแสดงก็คือมีคำว่า perform นะครับ perform แปลว่าแสดงนะ เป็น verb แปลว่าแสดงนะครับ ส่วน performers ก็คือนักแสดงนั่นเองนะครับ one of the performers in นะครับงั้นก็ข้อนี้ก็ตอบ C cat นะครับนะ serving food at เนี่ยไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นเสิร์ฟอาหารใช่ไหมนะครับ wearing a uniform for นะครับใส่เครื่องแบบใช่ไหมไม่ใช่นะครับ the manager of นะเป็นผู้จัดการของอะไรก็ไม่ใช่นะครับ ตัดทิ้งไปก็คือ in the cast of ก็คือ one of the performers in นะครับ เป็นนักแสดงเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงนะครับ ข้อ 74 นะครับ we know from the second sentence เรารู้จากประโยคที่ 2 นะครับว่า the food is นะครับ เมื่อกี้มันมี idiom ที่บอกว่าอะไรครับ idiom บอกว่า leaves a lot to be desired นะครับ ก็คือแปลว่าขาด สาระสำคัญ <laughs> นะครับ ขาดสาระสำคัญก็คือถ้าใช้กับอาหารก็คือไม่อร่อยนั่นเองนะ ขาดรสขาดชาติ นั้น เขาบอกว่า that the food is อะไรนะครับ อาหารเป็นยังไงนะครับ ถ้าขาดรสขาดชาติก็คือความหมายค่อนข้างที่จะไม่ดีใช่ไหม อะไรที่เป็นคำศัพท์คุ้นเคยตัดทิ้งไปก่อนนะครับ เช่น too expensive นะแพงเกินไปเนี่ยไม่ใช่นะครับ เขาพูดถึงเรื่องรสชาติ as good as the acting นะครับเออดีพอๆกับการแสดงเลยก็ไม่ใช่เช่นเดียวกันนะครับ quite bad ค่อนข้างแย่นะครับ อันนี้ก็โอเคเลยตอบข้อนี้นะครับ ส่วนข้อ D เนี่ย the best in town นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ นั้นอาหารเนี่ยมีรสชาติที่ quite bad the food is quite bad นะครับ 75 นะครับ before the end of the performance นะครับ ก่อนที่การแสดงจะจบลง the audience is asked to นะครับ ผู้ชมเนี่ยถูก ขอร้องให้ทำอะไรนะครับ เราจะเห็นว่า passage บอกว่าผู้ชมถูกขอร้องให้เขียนคำตอบใช่ไหมครับว่า who is the murderer and why นะครับ ใครเป็นฆาตกรแล้วก็ทำไมถึงคิดว่าคนนั้นเป็นนะครับ เราก็จะต้องตอบว่าให้ทายว่าฆาตกรเป็นใครใช่ไหมงั้น keyword ก็คือ the murderer นะครับ เราเห็นข้อ D dog เนี่ยนะครับ guess who the murderer is นะครับ ใช่เลยกาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของแต่ละข้อกัน ข้อ A นะครับ options A บอกว่า criticize the acting ให้วิจารณ์การแสดงนะครับ ก็ไม่ใช่ ข้อ B บอกว่า recommend improvements นะครับ ให้แนะนำ การแก้ไขปรับปรุงก็ไม่ใช่นะครับ ข้อ C เป็น evaluate evaluate ตัวนี้แปลว่า ประเมินนะครับ ประเมิน the food's quality ก็ไม่ใช่นะครับ ให้ประเมินรสชาติของอาหารก็ไม่ใช่เช่นเดียวกัน งั้นข้อ 75 ตอบข้อ D dog นะครับ Guess who the murderer is ให้ทายว่านะครับ guess ก็คือทายใช่ไหมครับ Guess who the murderer is ให้ทายว่าฆาตกรเป็นใคร ข้อ 76 The phrase "the rest of us" refers to กลุ่มคำหรือวลีที่บอกว่า the rest of us นะครับ หรือว่าพวกเราที่เหลือเนี่ยนะครับ อ้างถึงอะไรนะ พวกเราเนี่ยหมายถึงอะไรเนี่ย the rest of us เนี่ย พวกเราที่เหลือเนี่ยหมายถึงใครนะครับ ก็คือเป็นการพูดว่า the rest of us ที่ไม่ใช่นักแสดงนะ the rest of us ก็ที่ไม่ใช่นักแสดงก็คือผู้ชมนั่นเองนะครับคำว่าผู้ชมก็คือ the audience นั่นเองนะครับ ก็คือข้อ C cat นะครับข้อ A เนี่ย the actors ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าแปลว่านักแสดง B บอกว่า other cooks ก็คือพ่อครัวคนอื่นนะครับ ก็ไม่ใช่นะครับข้อ D บอกว่า restaurant employees เป็นลูกจ้างของภัตตาคารนี้หรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะครับนะเขาหมายถึง the audience นะครับ ข้อ 77 ครับ ข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เขาถามว่า the patron's answer is meant to be คำตอบของผู้มีอุปการะคุณคนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาหมายความว่าอะไรนะหมายความในเชิงที่ว่าเป็นคำตอบในลักษณะแบบไหนนะครับ เป็นคำตอบในลักษณะแบบไหน อย่างข้อ A เนี่ย ข้อ A เขาบอกว่าเป็น complimentary หรือเปล่า เป็นคำสรรเสริญเยินยอหรือเปล่า เป็นการสรรเสริญเยินยอหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเขาตอบว่าอะไรครับ น่าจะเป็นพ่อครัวใช่ไหมครับนะเขาตอบว่า it must be the cook นะครับ น่าจะเป็นพ่อครัวเพราะว่า he tried to poison the rest of us too พ่อครัวเนี่ยพยายามจะวางยาพวกเราด้วยเนื่องจากอะไรครับ The food leaves a lot to be desired นะครับ ตรงนี้คือ keyword ของเรื่องเลยนะครับ The food leaves a lot to be desired อาหารมันรสชาติแย่มากนะครับ แย่นะค่อนข้างแย่เลย ฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้น่าจะให้อารมณ์สรรเสริญหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับ ตัดทิ้ง <laughs> ข้อ B เนี่ยเป็นอารมณ์ที่ว่า misleading หรือเปล่า ก็คือใครเฉยๆพูดเรื่อยไปเรื่องอื่นหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ข้อ C เป็นอารมณ์ขันหรือเปล่า humorous นะครับ อันนี้ก็ใช่เลยเป็นอารมณ์ขันนะครับนะเป็นการแซวนะแซวพ่อครัวนะครับ ข้อ D บอกว่า doubtful นะครับ doubtful ก็คือเต็มไปด้วยความฉงนสนเท่สงสัยหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ใช่นะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อ 77 the patron's answer is meant to be คำตอบของคนผู้ชมคนหนึ่งนะครับ ก็เป็นในทำนองที่ขำขันนะครับแซวเล่นกันขำๆนะครับ ก็คือตอบข้อ C humorous นะครับอันก็ในคลิป reading comprehension ข้อ 73 ถึง 77 ก็เสร็จสิ้นจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันต่อไปในข้อ 78 ถึงข้อ 83 ในคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ